หลัง TOT ไม่เคยชนะเลยครับ
อืม
ทำได้เพียงลีกแล้วเนี่ยโดน2เหลืองนี่ก็ถือว่าเป็น2เหลืองนะครับใบแดงนี่ไม่ได้นับ ถ้าโดนครบ4เหลืองนี่ก็จะพัก1นัด
อืม
การที่อีสานยูไนเต็ดนั้นก็ฟ้องศาลปกครอง
ครับ
อุบลราชธานีนะครับก็มีคำสั่งก็ระงับไว้ก่อนซึ่งสมาคมบอลกำลังมีการอุทธรณ์อยู่นะครับแต่ใน
อ่า ครับ
คู่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกับทางสงขลายูไนเต็ดเนี่ยแข่งกันตอน 6:30 นนะครับ โคบินันเสียบอลไป นพพลอ้าวกับเกรียงศักดิ์ชุมพรผ่อง
อืม โอ้ยเหลืองเลย
เกรียงศักดิ์โดนเหลืองนะครับ
เหลืองแรกของเกมครับวันนี้ เดี๋ยวดูจังหวะนี้จริงครับโอ้โหดีสัต้ว์เอ้าแล้วจะไปเอาหาเรื่องด้วย
โอ ครับ
ต้องใจเย็นนะเพราะว่าเพิ่งต้นเกมเอง
ต้อง เอาแต่ให้ลูกนี้เกือบไม่ดีครับ สุริยาเปิดไปซาเวต
อืม
โดนรุมครับเอาบอลมาได้โอสถ เจษดาออกขวามาที่คาตาโนะ ซาโก้หยอดไปทางขวาจะให้กับประกิตครับเจอกับเกียงศักดิ์ประกิตลูกนี้จิ้มขึ้นหน้าไปแต่ว่ายังไม่ออกด้วยนะครับเอาแล้วครับประกิตลากตัดเข้ามาตรงกลางไหลมาให้บัสเซอร์ซาเวตจับได้ดีครับจังหวะแรกไหลคืนกลับมานพพลยิงติดโอ้โหนพพลยังได้อีกครั้งหนึ่ง
เอา โอ้โห ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหน้านี่ชะงักเลยต้องส่งมาคืนมาให้กับนพพลเลย แทงกลับมาดีนะครับเนี่ยครับ นพพลยิงลูกนี้ครับ
นพพล เปิดยาวไปติดเกียงศักดิ์ เกียงศักดิ์ให้มาจังหวะนี้โคมินัน มาที่อภิบู นี้เข้าซ้ายอีกแล้วเปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งลูกนี้
อืมหืม
แม่
<laughs> อ้าวเกมคู่นี้ใจเย็นครับ เกมคู่นี้นี่มีกระทบกระแทกกันไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> เพื่อนต้องคอยมาช่วยกันห้ามครับเพราะว่า ฝั่งนี้ ดูอีกที บอลตกถึงพื้นแล้วเนี่ยก็จังหวะอ๋อดูเหมือนกับ ระหว่างเพื่อนในทีมไม่จะดูดีมากอย่างลูกเมื่อสักครู่นี้ก็ปล่อยให้เล่นกันโอ้
โอ้นี่ฮะ เกียงศักดิ์เดี๋ยวต้องระวังนะครับนี่ ซาเวตเดี๋ยวโดนอะไรครับเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูอีกทีชัดๆหน่อยฮะ
โอ
โอ้ศีรษะโขกกัน้เองครับ
ย
เกรียงศักดิ์อยู่ข้างหลัง
เกียงศักดิ์พอจับบอลก็โดนกองเชียร์ทีโอทีโหบ้าง
โดนโห
ผัดกันนะ หาพี่ปูให้มาลูกนี้ มาอยู่ที่โคมินันเอ้าให้ย้อนหลังครับโอ้ยณรงค์ลูกนี้เล่นเป็นตัวสำรองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริง ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บ หลายคนนะครับโดยครับ
พอหันมาหาเรา ตรงที่เราบรรยายอยู่
แต่จะไม่เปลี่ยนเพลงนะครับ
<laughs>
เพลงนะไม่ได้ซาเวตให้ไม่ดีครับมาติดเกียงศักดิ์โอสถบุกต่อ เกียงศักดิ์ เกียรติศักดิ์จะให้ช่องไหนจะไปเองไหมลูกนี้แม่ออกทางกว้างนะครับแล้วก็มีปกิจตามไปเปิดลูกนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
โอ้โห โดนดันแล้วจะออกไปเลยครับ
ซาโก้ จะไปเองเปล่าให้มาซาเวตลูกนี้ยังโยกเข้ามาแล้วก็ยังไง
เพื่อนไม่เติมนะจังหวะนี้จะเปิดเร็วก็ไม่ได้
ให้ซาโก้ คาวามุระ ซาโก้ ชิงรอกันนะครับมาครับ ซาเวต มาแล้วก็ลูกนี้ได้ฟาวเจษฎาภูดิต
อ๋อ
ดึงจังหวะเหมือนกันนะครับสั้นๆมาเอกชัย อ้าวโดนดักไว้ได้แล้วครับตอนนี้บอลเป็นของโอสถอีกครั้งหนึ่งคาอิมบี้ลอดเปล่า
ชี้เป่าไปพุ่งล้มเดี๋ยวระวังนะ <laughs> บีหนักฮะตอนนี้โอสถ ว่าไล่บี้กัน
ดูครับไม่เปิดพื้นที่